สวัสดีครับ อยากเล่าครับ เมื่อคืนผมไป ต้องไล่ก่อนว่าเมื่อวานผมอะได้มีโอกาสพาลูกไปเรียนเทควันโดที่ตรงเคหะร่มเกล้า ชื่อ SKP เทควันโดยิมนะผมว่า ดีนะดีมันเป็นสถานที่ที่ได้เด็กได้ออกกำลังกายได้มาใช้ทำกิจกรรมร่วมกันมาใช้เวลาร่วมกันลูกผมอะเป็นคนที่เข้าสังคม ไม่เก่ง ไม่เรียกได้ว่ายังไม่เก่งดีกว่า เขา ก็ การไปเล่นกับใครเจอใครอะไรยังไงเขาอาจจะยังทำตัวไม่ถูก เลย คิดกันว่าอย่างน้อยก็ เนี่ย ได้มา ใช้เวลาร่วมกับคนอื่นเขาไปเรียนรู้ในการโดนบ้าง โดนแกล้งบ้างอะไรบ้างเพราะลูกผมก็บางทีก็เป็นเด็กที่แบบ รุนแรงใช้กำลังเยอะเพราะว่าเป็นเด็ก ผู้หญิงบ้าพลังเป็นผู้หญิงนะแต่บ้าพลัง <laughs> ก็เลยได้โอกาสไปเรียน เทควันโด <coughs> ซึ่งโอเคนะผมว่าเป็น choice ที่ดีนะครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายได้อยู่ท่ามกลางหลายๆคนหมู่คนหมู่มากอะไรเงี้ยเหงื่อผมออกเยอะหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ไปทำข้าวผัด <coughs> ให้ลูกมา ยายวันนี้ยายยังไม่เข้าก็ ต้องทำกับข้าวให้ลูกเองซึ่งเมนูที่ผมเลือกทำเป็น ข้าวผัดซอสมะเขือเทศกับไข่เจียว คือพยายามจะทำให้เป็นเหมือนญี่ปุ่นนะแต่ว่า ไข่เจียว <coughs> ที่ผมทำ ในแบบถ้าผมทำสไตล์ญี่ปุ่นน่ะ ลูกไม่น่ากิน และที่สำคัญคือทำไม่ได้ทำไม่เหมือนด้วย <laughs> เป็นไข่เจียวธรรมดาอย่างเดียว คือตอนนั้นก่อนหน้านี้ผมทำไข่เจียวให้ที่บ้านกินผมเป็นคนชอบใช้เนยแล้วผมมา ใช้เนยเค็มแล้วดันใส่มันน้ำปลาลงไปอีก มัน ไม่โคตรเค็มอ่ะยิ่งเค็มเขาอีกแต่รูปลักษณ์แต่ความหอมของเนยอ่ะมันดีอย่างเช่น เนยผมใช้เนยแทนน้ำมันแต่มันเป็นเนยเค็มไงมันก็เลยแบบ เค็มไปซะทุกอย่างเลยเค็มไปหมดเลยก็เลยว่าเดี๋ยวคราวหน้าผมจะ ต้องค่อยๆเปลี่ยนอาจจะเป็นเนยจืดใช้เนยจืดเขาใช้ความหอมของเนยจืดแทนซึ่ง ผมก็ยังยึดติดกับการใช้เนยอยู่ผมชอบใช้เนยเป็นหมาเนย <laughs> เป็นหมาเนยไม่ใช่ ก็ยังชอบใช้แหละครับก็โอเคก็เลยเป็นเมนูที่ผมทำตั้งแต่เด็กเลยนะ สมัยอยู่ มัธยม ประถมผมก็ทำเมนูเนี้ย ข้าวผัดซอสมะเขือเทศอ่ะผมนึกมันง่ายนะจริงก็ไม่ง่ายนะครับผมตอนเด็กผมนึกว่าข้าวที่ผัดอะไรก็ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปจริงๆมันมี ต้องใส่ซอสเครื่องปรุงอะไรอีกที่มันแบบรสมันกลมกล่อม ไม่ใช่รสเปรี้ยวหรือแบบแดงออกมาของมะเขือเทศอย่างเดียวแต่ก็ โอเคส่วนไข่เจียวก็ออกมาเป็นไข่เจียวปกติหน้าตาปกติไม่เหมือน <coughs> ไข่เจียว ไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคอยู่ นั่นแหละก็ต่อจากเมื่อคืนก็พาไปยิมเสร็จปุ๊บก็ไปกินร้านส้มตำ ร้านส้มตำเนี่ยเป็นร้านที่ผมเคยกินประจำแต่ว่าย้ายจากตรงแถวหน้าลาดกระบังไปอยู่แถวแบบ ตรงกิ่งแก้ว ซึ่ง โอเคอ่ะก็อร่อยมาตรฐานนั่นแหละนะแต่ก็ คนก็ คุณร้านตอนแรกนึกว่าคนไม่เยอะแต่พอไปมาแบบเวลาเลิกงานคนก็เข้ามาร้านก็ชื่ออีสานเดิมนะอร่อยดีนะครับแล้วก็ ตกเย็นตกพอหลังจากนั้นปุ๊บแฟนภรรยาผมกับแฟนผมกับลูกก็ขอตัวกลับไปก่อนเพราะเขาง่วงเขากลับไปที่บ้านผมก็เลยได้โอกาสออกมาดื่มเต็มๆเลยที่ร้านมีโปรเบียร์อยู่3ขวด ราคาทำจริง ผมก็กินไปแทบจะคนเดียวเลยอะ3ขวด แล้วผมก็ติดลม เสร็จก็เอาไงดีวะเราอยากที่จะออกไป ดื่มต่อ นิดนึงก็เลยขอที่บ้านว่าเดี๋ยวกลับช้านิดนึงนะขอไปดื่มหน่อย ก็เลยไป ร้านในซอยบ้านลาดกระบัง54ร้าน แคมปิ้ง ชื่อร้านแคมปิ้ง อยู่ตรงหน้าร้านสังกะสี นะครับก็จะเป็นร้านแคมปิ้งปีโปรเบียร์อยู่เหมือนกันก็กินเบียร์ไป อีกเหมือนกันคนเดียว3ขวดนะครับก็ตกรวมๆแล้วเมื่อคืนกินเบียร์ไปคนเดียวมัน5ขวดอ่ะก็ ตื่นมา นึกว่าจะแฮงก์แต่ไม่แฮงก์มากเท่าที่ควรนะก็จะมีความอึนๆอยู่บ้างแต่ก็ ผมเกลียดมากเลยอะเวลาตื่นมาแล้วแฮงก์อะแต่กลางคืน ตอนที่มันกินมันสนุกมันเต็มที่มันแบบมันดีมากเลยผมก็เลย ซื้อ เยลลี่มันเป็นเหมือนเยลลี่แก้แฮงก์จากเกาหลีสั่งมาจาก Shopee เป็นเยลลี่เอาไว้กินมาแก้แฮงก์ซึ่ง วิธีการกินของมันคือ หลังจากกินอะไรมาแล้วเนี่ยดื่มมาแบบกินดื่มมาเต็มที่แล้วก่อนนอนให้กินเยลลี่นี้ก่อนผมไม่รู้ผมกินถูกหรือเปล่านะ <coughs> แต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น อะไรที่ คนวัย40กว่าการ ระบาย แอลกอฮอล์มันแย่แล้วอะมันแย่มากแล้วอะมันไม่โอเคแล้วพอมันไม่โอเคแล้วเนี่ย ก็ ต้องหาวิธีการในการกำจัดออกอะ มันมีทั้งกำจัดและก็ป้องกันนะผมป้องกันการแฮงก์ ก็อันนี้แหละเยลลี่นะครับแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็พยายามกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆกินน้ำตาลกินโค้กกินอะไรให้มันแบบเลอซ่ามันแบบดูแบบ fresh ขึ้นให้มันโอเคขึ้นหน่อยอ่ะแต่ผมมันก็ อึนอ่ะพอเมามากก็ อึนเสร็จก็ ไม่ไหว นั่นแหละแต่ก็ เป็นคนที่ชอบดื่มมากเลยนะครับชอบดื่มเบียร์ แต่หลัก กินเบียร์เพราะมันง่ายเปิดป๊อกกินได้กินได้ทุกที่ทุกเวลาผมเป็นคนกินดื่มเบียร์ตั้งแต่เช้าเลยนะ เวลาผมไปเที่ยวอย่างเงี้ยไปเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยครับ ไปถึงที่โรงแรมเช็คอินตอนบ่ายใช่ป่ะบ่ายปุ๊บเช็คอินปั๊บผมซัดเลย <coughs> ผมจะเบียร์ป๋องนึง กินมาเรื่อยๆไปแบบ happy hour เขานั่งหนึ่งแถมหนึ่งบ้างกินดื่มค็อกเทลค็อกเทลที่ผมชอบที่สุดคือ piña colada นะครับ อาจจะดูหวานแหววหน่อยแต่ก็มันเป็น ส่วนผสมของน้ำสับปะรดนะครับแล้วก็มาริบู base นะคือ แล้วก็ มีตัวอื่นแล้วแต่สูตรนะครับแล้วก็มี coconut milk ก็คือกะทิน้ำตีฟองขึ้นมาคือผม ชอบอ่ะผมไม่รู้วิธีการทำหรอกแต่ว่าผมโอเคมันมากแล้วก็ อีกอย่างคือมาริบู pineapple ก็คือมาริบูสับปะรดนี่ง่ายๆบ้านๆอร่อยมาก เมา <laughs> นั่นแหละแล้วก็จะดื่มมาเรื่อยๆนะครับตอนเย็นก็จะออกไปกินข้าวก็จะดื่ม บางทีผมชอบเราไปโรงแรมช่วงหลังอะผมจะกินข้าวที่โรงแรม กระแดะกินข้าวโรงแรมเลยก็คือเครียดออกไปไหน พาลูกกินกับลูกมันก็มันง่ายมันเดินไป จากห้องมากินข้าวเสร็จก็กลับไปห้อง แล้วก็จะหาบาร์ก็กินบาร์ที่โรงแรมนี่แหละก็ง่ายดี ก็ดื่ม ผมไม่ใช่สายไวน์นะแต่ก็เดี๋ยวมีโอกาสจะมาพูดเรื่องไวน์หน่อยเพลินๆหน่อยดีกว่าเพราะผมก็พอได้อยู่แล้วก็ ดื่มไวน์ บ้างแต่หลักๆคือเบียร์นี่แหละแล้วก็กินเบียร์ ไปเรื่อยๆจนถึงแบบ 3-4 ทุ่มฟังเพลงผมชอบฟังเพลงก็ฟังเพลงผมไปเรื่อยๆฟัง ไปแล้วก็ นอน สมมุติว่าถ้าอยู่ต่ออีกคืนนึงตื่นเช้ามาผมก็กินข้าวกินอะไรผมก็เปิดละผมเปิดเบียร์กินละแล้วก็กินกินดื่มไป ดื่มไปนิดหน่อยออกไปนู่นไปนี่ผมก็ดื่มโอเคไปเที่ยวสถานที่เที่ยวถ้ามีผมก็ดื่มแต่ผมก็ดื่มแต่ผมไม่ดื่มเยอะผมแค่ดื่มแบบพอ กล้อมแกล้มเรียกว่าอะไรอะควบคู่ไปกับอาหาร ควบคู่ไปกับอาหาร แล้วก็ตกจิ้งก็ดื่มแต่ว่าถ้าจากผมมันจะคือการเวลาไปเที่ยวผมจะดื่มดื่มอย่างนี้เลยผมจะดื่มอย่างนี้ตลอดเลย แต่ว่าช่วงหลังๆก็เวลามันน้อยอะครับพอดีอาจจะคืนเดียววันรุ่งขึ้นมาต้องกลับแล้วก็อ่ะก็รีบกลับบ้านมาส่วนหลักๆก็จะไปพวกแบบพัทยา บางแสนบางแสนไม่ได้ไปไปพัทยา นะเป็นส่วนใหญ่มีศรีราชาบ้าง คือศรีราชามันจะมี โรงแรมเด็กอะ Balcony Seaside Balcony Courtyard ซึ่ง โฆษณาเยอะแล้วมันดีมากมันมีเป็นแบบ สวนของเครื่องเล่นเด็กเล่นในห้องเลยอะเป็น แล้วมัน work มากลูกไม่ต้องไปไหนเลยลูกเล่นอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว ขึ้นลงซ้ายขวาก็คือแบบปล่อยพลังแล้วก็เลิกตรงนั้นเลยส่วนน้ำมินิฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมัน work มาก ชอบมาก พอไปแล้วก็ ลูก happy ครอบครัว happy ทุกอย่างดีหมดผมก็ดื่มได้อย่างสบายใจ ศรีราชานี่ที่ผมชอบอย่างสุดคืออาหารญี่ปุ่นผมชอบไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ศรีราชามาก แม่งเป็นแบบ Little Osaka จริงๆนะคือแบบ ได้อะได้มากเลย อิซาคายะอะไรเงี้ย มีร้านที่กินอยู่ประจำอยู่ร้านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าชื่ออะไรวะชื่อ อะไรนะ ที่เป็นแบบ หนังรันทดอ่ะนั่นแหละ <coughs> หนังรันทดญี่ปุ่นแบบผมนึกหน้าออกแต่ผมจำชื่อไม่ได้ เป็นร้านชื่อร้านนั้นแหละแต่ก็ โอเลยวะไม่ใช่โอบะไม่ใช่ นั่นแหละก็เลย ชอบไป แล้วก็ไปพัทยามีร้านที่ผมชอบที่สุดคือ Hops เป็นแบบโอ้โห wonderful มากเลยเป็นแบบอาหารฝรั่งเพลงฝรั่งดีๆอยู่ตรงพัทยาใต้ ใช่ป่ะพัทยาใต้ก่อนถึง Walking Street ติดกับ ห้างที่เป็นไอ้เนี่ยใกล้ๆกับห้าง Ripley อ่ะนั่นแหละ ผมชอบไปร้านนี้มากเลยนะแต่ช่วงหลังไม่ได้ไปแล้วเพราะว่า ไม่มีคนไปด้วย ที่บ้านเขาไม่อินกับพัทยาอีกแล้วแต่ผมมาชอบผมชอบที่เที่ยวเดิมๆซ้ำๆเที่ยวที่เดิมๆกินอาหารเดิมๆคือแบบผมไม่ชอบแบบความ โอเคแปลกใหม่มันเปิดขึ้นมาได้แต่ว่าผมชอบอะไรที่แบบเดิมมากกว่าความรู้ใจเดิมๆเดินเดิมๆแบบ โต๊ะที่เดิมอะไรเงี้ยผม อาจจะเป็นแบบคนเจเนอเรชันที่แบบว่าชอบความแบบ เดิมๆอ่ะ ก็นั่นแหละก็เป็นที่มาว่าเมื่อคืนก็กินเบียร์ไปตื่นมาก็โอเคอยู่เดี๋ยววันนี้จะมีคิวไปส่งของก็ ไปส่งของก่อนแล้วก็เดี๋ยว มีโอกาสพรุ่งนี้มา เล่าให้อีกว่า ทำอะไรบ้าง โอเคครับแล้วเดี๋ยวอยากเล่าวันนี้ก็ถุงมือ V Premium นะ ถุงมือ V Premium นะครับ ราคา อย่าเอาราคามาเป็นตัวตัดสิน เพราะของถูกและดีไม่มีจริงของดี มีราคา นั่นแหละครับก็คือถ้าคุณพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันไม่เคยแพงเลยครับนะโอเค กุณดายูสคาครับยูสอโต้เจ้าของเดียวกันนะรถมือสองนะครับ ก็มี รองเท้าเซต้า ใส่สบาย สไตล์ไนกี้โอ้ยซาม <coughs> ฝุ่นเยอะโอเคก็เดี๋ยวเอามาเจอกันอีกทีนะครับไปละอยากเล่า by Binn V Premium อยากเล่าไป